เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นวายสุดฮอตขวัญใจสายวายทั้งในและต่างประเทศกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเฮียซีพฤกษ์และหนูนุนิวชวรินทร์หลังจากที่ทั้งคู่เดินทางไปญี่ปุ่นร่วมกับแก๊งคิวตี้พายงานนี้ก็เก็บโมเมนต์ชวนฟินมาฝาก FC กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ ว่าแต่ว่าไปกันเป็นแก๊ง แต่ทำไมเหมือนมาคู่ล่ะคะซีนุนิว แบบนี้ญี่ปุ่นขยี้ใจ และโลกนี้มีแค่เราใช่ไหมคะ ถึงได้หวานกันขนาดนี้
สวัสดีครับ ผมหน้ากากกิเลนหวัง แต่นี่หน้ากากกิเลนครับ
หน้ากากกิเลนเองครับ
ร้องเพลงเพราะมาก ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมก็ขอบคุณที่เป็นตัวแทนกิเลนหวังที่ทำสำเร็จนะครับผม ภูมิใจกับหนูไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ขอให้ได้เป็นศิลปินไวๆ
สาธุขอบคุณครับหน้ากากกิเลนทำเต็มที่แล้วครับ
ฝากหนูด้วยครับทุกคน ซีซั่นหน้าเจอเฮียหน้ากาก เกื้อ กิรติ
เฮียไปออกสิเดี๋ยวหนูไปบอกเดี๋ยวหนูแอบไปบอก
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่น่ารอด
หน้ากากกิเลน
ฝากด้วย